ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Business First อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับตอนนี้ผมอยู่จังหวัดยะลาครับคุณผู้ชมบริเวณท่าสาบนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เมืองยะลา มีร้านอาหารร้านหนึ่งครับน่าสนใจมากนะครับชื่อร้าน My Home Restaurant นะครับร้านนี้มีอาหารแนวผสมผสานนะครับทั้งอาหรับทั้ง อาหารไทยอาหารพื้นถิ่นของ3จังหวัดภาคใต้อยากจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับเจ้าของร้านกันครับว่าเทคนิคการบริหารจัดการร้านอาหารแบบนี้ทำยังไงกันบ้างตามผมมาเลยครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาคุยกับเจ้าของร้าน My Home Restaurant นะครับสลามุอะลัยกุมครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะค่ะชื่อนางสาวนูอิสตีสาและค่ะ
ครับร้านนี้เนี่ยเปิดมานานหรือยังฮะ
ก็ถ้ารวมๆเกือบๆจะ8 เดือนค่ะเปิดวันที่3มิถุนา
หลังโควิดนี่เอง
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทำเขาเรียกว่าอะไรครับอาหารหรือว่าทำธุรกิจแนวนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็ทำหลายๆธุรกิจด้วยกันนะคะแล้วก็จนมาถึงร้านนี้ค่ะ
เล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมถึงตัดสินใจเปิดร้านครับ
จริงๆแล้วกว่าจะมาถึงร้านนี้เนี่ยมันก็มีหลาย หลายเส้นทางมากเลยนะคะเพราะว่าเริ่มต้นมาจากเราเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ
ครับ
แล้วก็ คือเริ่มมาจากเราเป็นร้านข้าวแกงเล็กๆนะคะอยู่ที่ปั๊มปตทท่าสาบซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเปิดอยู่นะคะ
อืม อืม
แล้วก็มี plan ก็คือมีลูกค้าเนี่ยเขาจะชอบจุดเด่นของเราก็จะเป็นแกงกะหรี่แพะกับแกงกะหรี่เนื้อ
อืม ครับ
ที่แบบเป็นแบบลูกค้าชื่นชอบแล้วก็เป็นการพูดต่อๆ
อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอา อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นขนมปังเผากับกาบมะพร้าวที่ เป็นขนมปังที่ขึ้นชื่อของบางโงยซีแนของจังหวัดยะลาค่ะ
ครับ
เราก็เอาคู่กันเอาขนมปังแล้วก็ตัวแกงเนี่ยมาขายคู่กัน
อืม อืม
พอรู้สึก feedback เนี่ยเริ่มดีขึ้นเราก็ออกเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไปออกบูธขายตามงานต่างๆออกอีเวนต์เป็นหลายปีค่ะออกตามอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
จนทุกคนก็แบบรู้สึกชอบแล้วก็เริ่มรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็ เราก็เดินทางมาเรื่อยๆหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้สึกว่าเรามีจุดเด่นเป็นแกงแพะ
อืม
มีช่วงหนึ่งก็มีโอกาสได้ทำผลิตภัณฑ์เป็นแกงกะหรี่สำเร็จรูปด้วย
หมายถึงว่าเป็นแพคเกจจิ้งเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็คือแบบมันก็มีสำเร็จบ้างแล้วก็ไม่สำเร็จบ้างตามเส้นทางของเรานะคะสุดท้ายเนี่ยเกิดจากพอเราค่อยๆรวบรวมสั่งสมประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็น Product ร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็ได้โอกาสตรงนี้พี่ตรงนี้ที่เป็นพี่ของคุณพ่อค่ะ
ครับ อืมอืม อืมอืม ครับ อืม อืมอืม
มาสร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้จุดเด่นของเราก็คือตัวขนมปังเผาแกงแพะเนี่ย
อืมอืม
เป็น signature ของร้านค่ะ
ทำไมถึงต้องชื่อ My Home ฮะ
ถ้าพูดถึง My Home เนี่ยจริงๆเรามีหลายธุรกิจนะคะ
ครับ
หลักๆก็คือเราเริ่มต้นมาจาก คนในครอบครัวค่ะที่มีความรู้สึกรักแล้วก็ชอบสิ่งที่คล้ายๆกัน
อืม อืม
แต่แต่ละคนเนี่ยก็มีความถนัดที่แตกต่างกันนะคะ
ครับ
อย่างเช่นเรามีพี่น้องกัน5คนแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคอย
อืมอืม
support อยู่เบื้องหลังมาตลอดนะคะ
อืม
จริงๆเราไม่ได้มีแค่ร้านอาหารนะคะเรามีบ้านเรียนเพาะรักด้วยรับเลี้ยงเด็ก
อืม
นะคะก็คือเป็นก็ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารแล้วก็รับเลี้ยงเด็กเนี่ย
ครับ
เกิดจากการถกของพี่น้องทั้ง5แล้วก็พ่อแม่ที่คอยเป็นที่ปรึกษา
อืม
นะคะแล้วก็มันเกิดจากการความรักในสิ่งเดียวกันนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็เราอยากจะทำเหมือนกันแต่เรามีพี่น้องที่2คนมีถนัดในเรื่องของด้านอาหาร
อืม ครับ
อีก3คนถนัดในเรื่องของวิชาการเราก็แบ่งไป
อืม อืมอืม
น้องคนเล็กพี่ชายพี่สาวเนี่ยก็จะดูแลในเรื่องของบ้านเรียนเพาะรัก
ครับ อืม
ค่ะบ้านเรียนเพาะรักจริงๆก็ใช้ชื่อ My Home เหมือนกันนะคะแต่เราก็เปลี่ยนเป็นบ้านเรียนเพาะรักไปนะคะ
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้เป็นร้านอาหาร My Home เนี่ยก็เกิดจาก มีตี้เองนะคะแล้วก็มีพี่ชายพี่อานิสนะคะ
ครับ ครับ
ที่จะเป็นคนดูแลหลัก
อืม
ค่ะมันทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากคนในครอบครัว
พอดีกันหมดเลยอืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเนี่ย
ครับ
เราก็เกิดจากคนในบ้านของเรา
ช่วยกันในบ้านคุณพ่อคุณแม่
ช่วยกันแล้วก็
support
ใช่ค่ะ
ตอนที่เปิดร้านวันแรกจำได้ไหมครับมันขกฉุกแล้วหุกหรือว่ามันมีปัญหาเราแก้ยังไงในนั่ง
จำได้ก็คือถ้าจะพูดในเรื่องของร้านขนาดใหญ่แบบนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเราซึ่งเราก็ไม่เคยขนาดนี้มาก่อนเพราะเราเริ่มจากร้านข้าวแกงนะคะแล้วก็มีออกอีเวนต์ออกบูธแบบนี้เท่านั้นนะคะพอตรงนี้ก็คือใหม่มากสำหรับครอบครัวเรานะคะ
ครับ อืม ครับครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้อง ไปเรียนรู้ไปในขณะที่เปิดเราโอเคเราอาจจะวางแผนทำแผนธุรกิจ
อืม
ไว้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยพอถึงวันที่เราเปิดจริงๆเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อืม
ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะ กล้าที่จะแบบตัดสินใจณเวลานั้นหรือเรียนรู้ไปพร้อมๆกันตรงนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ วันแรกที่เปิดร้านวันไหนจำได้ไหมฮะ
วันที่3มิถุนาค่ะ
วันนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
วันนั้นเป็นวันหยุดด้วยค่ะเป็นวันหยุดเป็นวัน
อ๋อเป็นวันที่คนหยุดกันเยอะ
ใช่แต่วันที่3เนี่ยเราก็เชิงเราไม่ได้ทำการตลาดมากด้วยนะคะก็อาจจะเรียกกลุ่ม เพื่อน
คนรู้จัก
คนรู้จักมาโปรโมทมาช่วยกันเช็คอินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราเองเนี่ย
อืม อืม อืมอืมอืม
มีทุนจำกัด
อ่า
ค่ะ เราลงทุนไปเนี่ยก็แทบจะเป็นก้อนสุดท้ายของครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
มันเหมือนกับเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ว่า มันจะรอดหรือไม่รอดหรือยังไงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันที่เกิดจากการที่เรารวมตัวกันทำสิ่งนี้เพราะเรารักแล้วก็เราคิดว่าเราเชื่อมั่นว่ามันจะต้อง
หรือมันจะร่วงอืม อืม อืมอืม
ไปได้ค่ะ
อืม
แล้วก็มันก็มีอุปสรรคมาตลอดนะคะเพราะว่ามันก็ใหม่สำหรับครอบครัวเรานะคะ
อืมอืม อืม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 วุ่นไหมฮะวันแรก
วุ่นมาก <laughs> วุ่นมากค่ะวุ่นมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการคนการบริการแล้วก็เบื้องหลังพวก
อืม อืม อืมครัว
การครัวต่างๆทุกอย่างมันคือแบบเราต้องรับนับศูนย์หมดเลย
อืม
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มไหนครับ
ค่ะ ถ้าสังเกตพูดถึงลูกค้าเนี่ยจริงๆแล้วตอนที่ลูกค้า เราเนี่ยคาดหวังว่าเราอยากให้ร้านของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับ มัน my home ไงคะเราอยากให้เขารู้สึกว่า
ครับ Family อบอุ่นอืม
การมากินเนี่ยคือการเป็นบ้านให้รู้สึกว่าเหมือนได้กลับมากินข้าวที่บ้านหรือแบบ
อืม ครับ
ให้รู้สึกอบอุ่นเป็นครอบครัวสิ่งที่เรารู้สึกได้รับคำตอบจากลูกค้าโดยที่เราไม่ได้ถามเขาเขาบอกว่า
อืม
อ่า นี่คือร้านเหรอทำไมรู้สึกเหมือนบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ๋อมันตรงกับคอนเซ็ปต์พอดี
มันตรงกับคอนเซ็ปต์ที่เราต้องการ
อืม อืม
ให้เขารู้สึกอย่างนั้นแล้วก็กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น3
อืม
generation เลยนะคะ1โต๊ะ ก็จะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าแล้วก็ลูก
อืม คือเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่
ใช่
ที่วิ่งมาในพร้อมๆกันนะ
เป็นครอบครัวใหญ่เลยค่ะตั้งแต่วันแรกที่เปิดจนถึง
อืม ปัจจุบัน
ปัจจุบันนะคะก็คือจะเป็น ลูกพาคุณตาคุณยายมาทาน
อื
แล้วก็คุณแม่อุ้มลูกอ่อน
ม ลูกเล็กอืม
ลูกเล็กมาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็มาวิ่งเล่นอาจจะมีวุ่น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 กันบ้างแต่เราให้ความรู้สึกว่าเขาอยู่บ้าน
อืม อ่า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 ฮะ อื
ซึ่งลูกค้าก็รู้สึกอย่างนั้นจริง
ม สั่งอะไรมากที่สุดฮะ
ๆส่วนใหญ่ที่นี่ถ้าจะเป็นหลักๆก็จะเป็นขนมปังเผากับ
อ่า signature ของเรา
เป็นโรตีบากาใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ที่จะชอบ ทานบ่อยที่สั่งประจำก็จะเป็นนาซิดาแก
อืม
นาซิดาแกเราก็จะเป็นแกงสูตรเฉพาะของเรา
อืม
แล้วก็ตัวข้าวสารของนาซิดาแกของเราเนี่ยก็จะ แตกต่างจากที่อื่นด้วยการไม่ว่าจะเป็นการคัดสรรตัวข้าวสารการหุงการนึ่งของเราก็จะมีวิธีที่แตกต่างค่ะ
อืม ครับ อืมทีเนี้ยกลับมาถามเรื่องของวิธีการจัดการร้านและการทำร้านอาหารเนี่ยเท่าที่เราคุยกันหลายๆคนหลายๆธุรกิจเนี่ยเขาก็บอกเป็นสิ่งที่มันยาก
ค่ะ
มันยากอย่างนั้นจริงไหมและอะไรเป็นปัญหาหลักๆของการทำร้านอาหาร
ยากค่ะทุกคนอาจจะมองว่า
อืม
โชคดีจังตัวเองเป็นเจ้า
เป็นเจ้าของร้านมีธุรกิจตัวเอง
โชคดีมีเจ้าเป็นเจ้าของร้านมีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว
เป็นธุรกิจ หยุดเมื่อไหร่ก็ได้
หยุดเมื่อไหร่ก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย การที่ถ้าใครตัดสินใจเข้ามาในวงการเนี้ยต้องยอมรับสภาพถึง ปัญหาที่เราจะเจอได้ทุกๆชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเลยเหรอฮะ
<laughs> แบบตลอดที่ต้องแก้อยู่ตลอดเวลาเราไม่ใช่แค่หน้าร้านเรามีปัญหาหลังร้าน
อืม อืม อืม
เรามีปัญหาพนักงาน
อืม
วัตถุดิบหรือแม้กระทั่ง
อืม
การรับมือกับลูกค้าที่บางที
อืม
อาจจะมีน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างเป็นธรรมดาซึ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยเราต้อง
อืมอืมอืม
manage ให้ได้แล้วก็เราต้องจัดการกับปัญหาที่เราเจอให้ได้เพราะว่าแบบมันคือมันเป็นธุรกิจของเราค่ะ
อืม อืม ครับ
ปัญหาเนี่ยมันต้องเจอแล้วก็ต้องแก้แล้วก็ไม่ซ้ำกันด้วยนะคะ
เราจบเรื่องอะไรมาครับจบด้านไหนมาฮะ
หนูจบการตลาดค่ะ
ครับ แล้ว งานของไอการความรู้ที่เราเรียนการตลาดมาเนี่ยกับการที่เรามาเปิดร้านเนี่ยมันเป็นตามที่เรียนไหมฮะ
ไม่เหมือนเลยค่ะมัน
ไม่เหมือนเลย
ทฤษฎีกับชีวิตจริงเนี่ยคนละเรื่องเลยค่ะแต่โอเคเรา
อืมแล้วเราไปหาความรู้เพิ่มเติมยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าส่วนตัวเนี่ยวิธีของตัวเองก็คือการที่เรา โชคดีที่ได้มีเพื่อนผู้ประกอบการที่อยู่ในวงการเดียวกัน
อ๋อ
มีพี่ๆหลายๆคนที่ให้คำแนะนำ
อืมอืม
เลือกที่เหมือนหนูเองเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเข้า เข้าอบรมเข้าโครงการต่างๆแล้วก็เราก็พอเราก็ได้เข้าโครงการ1
ครับ
2 3เนี่ยเราได้เจอผู้เข้าอบรมด้วยกันเนี่ย
อืม
สิ่งเดียวที่แบบอยากจะรู้จากคำตอบที่บางคนเนี่ยเขาสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะถามเขาว่า พี่เจอปัญหาอย่างนี้ไหม
พี่แก้ยังไง
พี่แก้ยังไงซึ่ง
อ่า
โชคดีที่มีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็เขาให้คำแนะนำเราแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอเคปัญหาเดียวกันนะแต่มันก็ผ่านไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เวลาเราบริหารจัดการอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของบุคลากรหรือว่าน้องๆที่ทำงานในร้านอย่างเงี้ยเราดูแลพวกเขายังไงครับเทคนิคของเราในการทำให้เขาอยากทำงานมี
ค่ะ
service mind ที่ดีที่กับลูกค้า
รู้สึก ถ้าพูดถึงร้านอาหารเนี่ย ความยากที่สุดของการบริหารก็คือการบริหารพนักงานในร้าน
อืม rotate บ่อยไหมฮะ
ตั้งแต่เปิดแล้วก็ยังก็ไม่ได้ก็เกือบแต่แบบมีบ้างแต่ไม่ได้บ่อยไม่ได้บ่อยเราก็พยายาม
อ๋อ
แก้ปัญหาด้วยการพูดคุย
อืม
คือในฐานะที่เป็นเราเป็นผู้นำอะไรเงี้ยเหมือนตี้เองเป็นผู้จัดการที่ต้องดูแลหน้าที่ของตัวเองก็คือดูแลพนักงานในร้านเป็นหลัก
ครับ อืม
นะคะส่วนพี่ชายก็จะเป็นดูแลในเรื่องของวัตถุดิบเมนูต่างๆการบริหารคนในร้านเนี่ยคือแบบอันดับแรกโอเคเราต้องให้เขาเนี่ย
เมนู อ่า
รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันก่อน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราต้องให้ความไว้วางใจลูกน้องด้วย
ให้ลูกน้อง trust แล้วเรา trust เขา
ใช่ค่ะเหมือนกับว่าโอเคถ้ามันไม่ได้ร้ายแรง ร้ายแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยมาพูดคุย
อืม
ค่อยๆพูดคุยที่สำคัญก็คือพยายามให้ เข้าใจเขา
อืม
เชื่อใจเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไร
อืม อืม
เรามอบหมายหนึ่งอย่างสองอย่าง
ครับ
เราเชื่อว่าเขาต้องทำได้แล้วก็
อืม
ค่อยมา มาตรวจสอบอีกครั้งว่า
อืม
ทำได้อย่างที่พูดไหมหรือยังไง
อืม
พยายามพูดคุยว่ามีปัญหาอะไรไหมหรือถ้าใครมีปัญหากันหลังร้านเนี่ยเอามาคุยกันก่อนก็คือจะไม่ปล่อยให้เป็นปัญหา
อืม มันคาราคาซัง
ที่นานสมมุติว่า
อืม
สองคนมีปัญหากัน
อืมอืม
มันจะกระทบกับอาหารของเรา
งานไหมอืม
มันจะกระทบกับการบริการของเราต้องรีบมาคุยประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมโอเคคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าคนที่เป็นผู้จัดการด้านร้านอาหารเนี่ยฮะเขาต้องอยู่ร้านอาหารทุกวันไหม
ค่ะ ไม่เสมอไปค่ะ
แล้วเราจัดการยังไงฮะ
ก็คือโอเคอย่างที่บอกก็คือเราให้ความไว้วางใจเขา
อืม
ว่าเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขาในระยะหนึ่งเราพอเราเชื่อใจเขาเนี่ยเราก็สามารถปล่อยได้แต่ก็ไม่ได้ทิ้งไปซะทีเดียวนะคะก็มีการถามข่าวๆ
อืม ครับ อืม
แต่ ทำยังไงก็ได้ให้เขาเจอปัญหาแล้วเขาก็กล้าที่จะมาบอกเรามาคุยกับเราซึ่ง
มาคุยกับเราอืม
ถือว่า8 เดือนเนี่ยมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เริ่มปรับทุกคนค่อยๆปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมทั้งผู้จัดการแล้วก็พนักงานในร้านด้วยใช่
อืม พนักงานเรียนรู้ร่วมกัน
เรียนรู้ร่วมกันค่ะ
ครับ สิ่งที่เราทำมาเป็นประสบการณ์เนี่ยตลอดระยะเวลากว่า8 เดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อะไรคือจุดแข็งของเราเท่าที่เรามอง
ถ้าจะพูดถึงจุดแข็งเนี่ยหนึ่งก็คือร้านของเราเนี่ย แตกต่างจากร้านอื่นตรงที่เรามีเมนูอาหารที่เป็นสูตรลับเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวแกงกะหรี่ของเราแกงแพะของเรานะคะที่แบบไม่ใช่ทุกร้านที่จะมีขายแล้วเรารู้สึกว่าพอเราขายแล้วเนี่ย
อืม
feedback ดีแล้วก็ลูกค้ากลับมาทานใหม่
อืม สั่งบ่อย
มีลูกค้าประจำที่เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่มาจนณปัจจุบันก็ยังเห็นเขาอยู่
อืม และในเมนูเดิมที่เขาชอบอืมครับ
ใช่ค่ะ อีกอันนึงก็คือร้านของเราก็อยู่ในทำเลที่แบบ เป็นความโชคดีที่เราได้มีร้านที่อยู่ในทำเลที่แบบอยู่เส้นใหญ่
อ่าเป็นทางออกของเมืองอืมอืม
เส้นหลัก ของจังหวัดยะ เป็นทางออกของเมืองด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการมีทีมงาน
อืม
ที่ดีนะคะที่แบบคอยช่วยกัน
อืม
support
อืม
ทั้งเขาก็ support เราเราก็ support เขาได้อะไรอย่างเงี้ย
คนทั่วไปที่มองพื้นที่3จังหวัดเป็นพื้นที่ที่ทำธุรกิจยากเงี้ยมันเป็นเช่นนั้นไหมฮะการเปิดร้านอาหารถือว่าเป็นเรื่องเป็น
ค่ะ
red ocean หรือยังร้านอาหารเต็มจังหวัดหลายๆจังหวัดเลย My Home ประสบปัญหาเรื่องนั้นไหมฮะ
ก็มีนะคะเพราะว่าเหมือนกับ ร้านอาหารเนี่ย แค่มีทุนก็ทำได้ถูกไหมคะแค่มีทุนก็ทำได้แต่
ครับครับ
ถ้าคนในพื้นที่เนี่ยเหมือนกับตัวเองเป็นคนในพื้นที่แล้วทำธุรกิจในพื้นที่ตัวเองรู้สึกว่ามันจะ ง่าย
เรารู้เราคุ้นเคยอืม
ใช่ เรารู้วัฒนธรรมของคนในพื้นที่ว่าเขากินอะไรไลฟ์สไตล์เขายังไง
อืม อืม
การที่คนในพื้นที่มาทำธุรกิจในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมันก็จะง่าย
อืม อืม
แต่ความยากก็คือเราต้องทำยังไงให้เราแตกต่างเพราะว่าแค่มีทุนก็ทำได้ใครๆก็ทำได้
อืม อืม อืม
ทำแล้วทำยังไงให้มันอยู่ได้นาน
อืม
ให้รักษาคุณภาพได้นานเหมือนกับวันแรกที่เราได้เปิดที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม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 
แล้วก็แต่ปัญหาหลักๆของพื้นที่ภาคใต้ถ้าพูดในภาพกว้างๆนะคะก็ในเรื่องของ
ครับ
ฝน
อ๋อเรื่องของสภาพอากาศ
ที่มี สภาพอากาศที่มีตลอดอาจจะเป็นปัญหาของพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นะคะที่
อืมอืม
จะต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้แต่ก็คือทุกคนก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรับรู้อยู่แล้วแล้วก็ต้องยอมรับมันให้ได้
อืม ร้านอาหารที่ดีควรเป็นร้านแบบไหนครับ ในมุมมอง
ร้านอาหารที่ดีอะค่ะ
ของเรา
ต้อง รักษามาตรฐาน
อืม
เราตั้งใจว่าให้มันอยากให้มันเป็นยังไงผ่านไป1
อืม
ปี2 ปีลูกค้ากลับมาพูดเหมือนเดิมว่า มันยังคงเป็นอย่างนั้น
อืม
มันดีอยู่
อืม
คุณภาพการบริการวัตถุดิบ ทุกอย่าง
อืม
มันยังคงเป็นเหมือนวันแรกที่เราตั้งใจประมาณนี้ค่ะ
อืมสิ่งที่ร้านอาหารไม่ควรทำคืออะไรครับ
ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าค่ะ
อืม
เราไม่รู้ว่าลูกค้าไม่รู้ว่าเบื้องหลังเราเหมือนลูกค้าไม่เห็นหลั
ยังไงฮะ ไม่เห็นหลังร้าน
งไม่เห็นหลังร้าน
ครับ
เราอาจจะมีเอาเปรียบในบางอย่างหรือความสะอาดที่เราละเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจริงใจไม่ว่าลูกค้าจะเห็นหรือมองไม่เห็นเนี่ย
อืม อืมอืม
เราจริงใจตั้งแต่กับพนักงานที่เราต้องทำให้เขารู้สึกเหมือนกับที่เรารู้สึก
ครับ
ให้เจ้าของกิจการกับพนักงานเนี่ยเห็นเป้าหมายเดียวกันหรือ
อืม
ความต้องการเดียวกัน
อืม
อันนั้นแหละคือสิ่งที่แบบสำคัญเลยที่ต้
อืม
องให้ความสำคัญค่ะ
อืมโอเคครับ อยากจะให้โชว์เมนูนิดนึงแล้วกันนะฮะว่าเมนูแต่ละอันคืออะไรและอธิบายที่มาที่ไป
ได้ค่ะ
อันนี้คือเมนูอาหารของทางร้านที่เป็น signature มีอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับอันนี้เลยอันแรก
ใช่ค่ะ ถ้า อันนี้เลยก็จะเป็นซุปข้าวโอ๊ตค่ะมันจะเหมือนกับข้าวต้มนะคะ
อืม อืม
ก็เราจะใช้ข้าวโอ๊ตเป็นแทนข้าวสาร
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ แต่ถ้าภาษาอาหรับจริงๆที่มาก็คือมาจากอาหรับนะคะก็คือเขาเรียกว่าชุรบาค่ะ
อ๋อฮะ
ชุรบาซึ่งจังหวัดยะลาน่าจะยังไม่มีใคร
อืม texture มันเป็นยังไงฮะมันเป็นแบบซุปนัวๆหน่อย
เราจะใช้ นัวๆแต่ตัวซุปอะเราจะใช้ซุป
อืม
ซุปไก่
อ๋อฮะ
มาเคี่ยวค่ะแล้วก็ใส่กับข้าวโอ๊ตแล้วก็ทานคู่
เคี่ยวอืม อันนี้ก็เหมาะเป็นอาหารเช้า
อาหารเช้าค่ะจริงๆลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยแต่ก็เคยมีโอกาสไปออกบูธออกอะไรทุกคนก็จะแบบชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นเคยไม่มีใครทำ
อืม ครับ อ๋อ ไม่มีใครทำไม่ค่อยมีใครทำนะครับอันนี้ครับ
ใช่ อันนี้เป็นนาซิดาแกค่ะ
อาหารขึ้นชื่อของภาคใต้อยู่แล้วแต่
ของภาคใต้อยู่แล้วแต่ของเราความพิเศษของเราก็คือไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร
อืม ครับ
ของเราเราคัดสรร
อืม
ข้าวสารแล้วก็ตัว
อืม
มะพร้าวเนี่ยเราก็ตำเองทุกอย่างทำเอง
มะพร้าวตำเองอืม
ใช่ค่ะส่วนเครื่องแกงปลาเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วร้านเรา
อืม อ่า
แต่มันจะมีเป็นแกงปลาแกงกุ้งแกงแพะแกงเนื้อก็ทานเลือกได้
ครับ เลือกได้ สำหรับใครที่จะมาทานนาซีไดแต่ไม่ถนัดปลาก็มีกุ้งมีเนื้อมีอะไรด้วย
ใช่ ลูกค้าก็จะบอกว่าข้าวนุ่ม
อ๋อ
ความนุ่มแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำแกงก็จะเข้ากัน
อืมโอเคครับถัดมาอันนี้
อันนี้ก็ข้าวยามพื้นบ้านเลยก็
ของพื้นบ้าน ครับ
ออกบ่อยลูกค้าทาน
อืม โอเคครับนี่ครับ
บ่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหมกอาหรับค่ะ
อ่านะฮะ
ของเราเนี่ยจะต่างจากร้านอื่นๆร้านอื่นจะเป็นแบบ เนื้อต้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ของเราจะต้องทานคู่กับแกง
ครับครับ ข้าวหมกทานคู่กับแกง
ใช่เป็นข้าวหมกแกงเนื้อข้าวหมกแกงแพะแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ทานแกงก็จะเป็นไก่กรอบพวกปีกไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกัน
อืม อ๋อ อ๋อครับผมอ่ะอันนี้อาหารหวาน
อันนี้เป็น โรตีสามสีนะคะเราก็จะใช้เป็นโรตี
ครับ
homemade ค่ะทำเองเหมือนกัน
อืม ตัวที่ทำเองครับแป้งนวดเองอะไรเองโอ้ครับสุดท้ายครับ
ใช่ค่ะแป้งใช่ค่ะ สุดท้ายไฮไลท์ของเราก็จะเป็น
อืม
โรตีบากานะคะที่นี่ก็จะเรียกโรตีบากาแล้วก็ขนมปังเผากับกาบมะพร้าวนะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัด
ครับ อืม
ของตำบลบางโอยซีแนจังหวัดยะลาค่ะซึ่งมีสูตรตัวนี้เนี่ยก็จะมีแค่ที่บางโอยซีแนเท่านั้นค่ะเราก็เลยอันนี้เนี่ยเราก็รับมาโคกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะมาขายคู่กันเพราะว่าเราตั้งใจที่จะให้
อ๋อ ครับ
อาหารท้องถิ่นของจังหวัดยะลาเนี่ยขึ้นชื่อ
ได้ถูกยกระดับอืม
ใช่แล้วก็เราก็ใช้เมนูเนี้เป็นเมนูหลักซึ่งขายคู่กับแกงร้าน
อืม อ๋อ การที่ขนมปังมันปิ้งหรือว่าเผากับกากมะพร้าวอะมันทำให้มีกลิ่นที่แตกต่างจากที่อื่น
ค่ะ มันจะต่างมากด้วยนะคะสำหรับใครที่เคยทานขนมปังฝรั่งแบบอบทั่วไปเนี่ย
อ่ะครับครับครับ
texture ของขนมปังเผาเนี่ยมันจะมีความหอมของการลมควันของกาบมะพร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องลองมาทานดูนะคะ
อืม ต้องลองทานเองด้วยนะครับแล้วก็เสิร์ฟกับ
ใช่ แกงแพะ
ตัวแกงแพะแกงแพะนี่จุดเด่นที่เราทำคือเป็นสูตรของเราเอง
ใช่ค่ะ สูตรของที่บ้านเองเลยสูตรของคุณแม่เลยค่ะ
แพะนี่ texture นุ่ม
นุ่มค่ะแล้วก็หลายๆท่านบอกว่าไม่มีกลิ่นสาบแต่จริงๆแล้วเสน่ห์ของแกงแพะก็ต้องมีกลิ่นนิดนึงใช่ค่ะ
อืม ไม่มีกลิ่น อืม มันต้องมีนิดนึงอ๋อครับก็เสิร์ฟกับตัวผักที่ทำให้ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยนนะครับทั้งหมดเนี้ยเป็น
เครื่องเคียง ใช่ ค่ะ
signature แต่มันมีเมนูอื่นอีกเยอะมากมายเลย
มีเมนูอื่นอีกเยอะเลยค่ะ
นะครับก็ถ้าเด็กๆมาเมนูเด็กมีไหมฮะ
มีก็คือจะเป็นพวกสปาเกตตี้พิซซ่าเบอร์เกอร์
อ่าอันนี้เด็กชอบอยู่แล้ว
ผักโขมอบชีสแล้วก็อาหารทานเล่นต่างๆมีครบทุกวัยเลยค่ะถ้าใครมาก็คือมาทางกันทั้งครอบครัวอย่างที่บอกว่า3
อืม อืม
gen กินได้หมดเลยทานได้กันหมดเลยค่ะ
อ๋อครับผมร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับแล้วต้องเดินทางมาเนี่ยต้องเดินทางมายังไงฮะ
ค่ะถ้า ร้านอยู่ที่ถนน 409 นะคะ มาเป็น4เลนนะคะถ้าใครมาจากตัวเมืองยะลานะคะถ้าจะออกไปหาดใหญ่ก็เจอเลยฝั่งซ้ายมือเลยด่านก็จะเจอข้ามสะพานแม่น้ำปัตตานีค่ะ
ครับ อืม เลยด่าน ข้ามสะพาน ครับผม
แต่ถ้ามาจากหาดใหญ่นะคะก็เจอเหมือนกันแต่ต้องยูเทิร์นนิดนึงหน้าฮอนด้านะคะ
โอเคนะครับติดต่อร้านจองที่จองอะไรต้องติดต่อช่องทางไหนครับ
ค่ะก็สำหรับร้านนะคะสามารถติดต่อได้ที่เพจMy Home Cafe and Eatery บ้านอาหาร My Home ยะลานะคะ
ครับ เชิญฮะเชิญฮะ
จริงๆแล้วเรามีห้องประชุมด้วยนะคะ
อ๋อสามารถที่จะจองห้องประชุมได้
บริการ ใช่จองห้องประชุมได้สำหรับ 8-10 ท่านค่ะ
อ๋อครับก็ทานอาหารได้ด้วยมา meeting มาอะไรกันได้ด้วยสำหรับวงเล็กๆมาประชุม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
brainstorm กัน
ใช่
สำหรับคนพิเศษดูรายการ Business First วันนี้ครับมีโปรโมชั่นมีส่วนลดอะไรไหมฮะ
ค่ะเรามีโปรโมชั่นให้นะคะก็คือสามารถถ้าใครดู
ครับ
ตอนนี้นะคะแคปหน้าจอแล้วก็เราจะให้โปรโมชั่นลด
ครับผม
20%
20% เลยเหรอฮะ
20% ถ้าใครมาทานแต่ภายในเดือน
โอ้เยอะมาก ภายใน1 เดือนหลังออกอากาศ
ใช่ภายใน1 เดือนหลังออกอากาศแล้วก็สามารถแจ้งน้องพนักงานเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะว่าตามมาจากรายการนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะให้ส่วนลด
ครับผม
20% ให้ค่ะ
โอเคครับก็ขอพี่น้องทุกท่านที่ดูรายการนะครับอยากจะอุดหนุนอาหารอร่อยๆที่เป็นอาหารแนวฟิวชั่น
ค่ะ
ทั้งพื้นที่นะฮะอาหาร local นะครับหรือว่าอาหารแนวใหม่เนี่ยนะครับก็มาลองได้นะครับที่จังหวัดยะลา
ค่ะ
นะครับตรงท่าสาบนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับรายการ Business First นะครับต้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ